สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิก Shop GENIX ทุกท่านเลยนะครับ เราเจอกันวันนี้นะครับ หลังจากที่ ได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ การอัปโหลดรูปนะครับ แล้วก็การอัปเกรดสมาชิกจาก User เป็น Partner นะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการอัปโหลดเอกสารนะครับ วิธีการอัปโหลดเอกสารจะยากจะง่ายยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เตรียมบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สมุดบัญชีนะครับ หน้าแรกนะครับ ใช้มือถือเรานี่แหละครับถ่าย แล้วก็เก็บไว้ในแกลเลอรี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปอัปโหลดนะครับ เรามาดูก่อนว่าทำไมเราจำเป็นต้องอัปโหลดนะครับ ถ้าเกิดมีรายได้เกิดขึ้นนะครับ เกิน สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ทางบริษัทจะโอนเข้าในบัญชีเรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเอกสารเหล่านี้เพื่อยืนยันตน เราจะไม่สามารถรับเงินเหล่านั้นได้นะครับ โอเค การอัปโหลดเอกสารจะยากจะง่ายยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราถ่าย บัตรประชาชนกับสมุดบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาที่แอป Shop GENIX นะครับ เพื่อที่จะ อัปโหลดเอกสารให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ เพื่อที่เวลาถอนเงินนะครับ สมมติว่ามีรายได้ครบตามเกณฑ์บริษัทกำหนด เราก็สามารถถอนเงินได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับไปที่ บัญชีของเรานะครับก็คือ เอ่อ รูปคนเล็กๆด้านล่างขวามือนะครับ ดูตามภาพเลยนะ รูปคนเล็กๆด้านล่างขวามือ แล้วก็เลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ เข้าเข้าสู่ระบบผ่านเว็บนะครับ ตรงนี้ นะครับ จะเห็นข้อความสีแดงๆตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ค้างส่งเอกสาร ดังนั้น เราจึงมาส่งเอกสารให้เรียบร้อยนะครับนี่ หรือ คลิกตรงนี้ก็ได้รูปเรานะครับ อัปโหลดเอกสารเห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ ก็คลิกที่อัปโหลดเอกสารเลย เห็นไหมครับ เนื่องจากมีคนอัปโหลดเอกสารเป็นจำนวนมากทำให้การตรวจสอบล่าช้า บริษัทจะตรวจสอบเอกสารให้กับ User ที่มียอด เอส ซี สามร้อย บาทขึ้นไปก่อน ตามลำดับนะครับ ดังนั้นคุณสามารถอัปโหลดเอกสารหลัง มียอด เอส ซี สามร้อย บาทก็ได้นะครับ จริงๆ เราอยากทำให้มันสำเร็จนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง พอถึงเวลานั้นปุ๊บ มัวแต่ไปตรวจเอกสารอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะ เรียบร้อยตอนไหนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อัปโหลดขึ้นไปเลยนะครับให้เรียบร้อย วิธีการอัปโหลดให้ถูกต้องนะครับก็คือตามนี้นะ ให้ถ่ายรูปในแนวนอน ตรงนะครับ มันก็จะมีแบบนี้นะครับถ่ายเอียงนะครับไม่ตรงกรอบ มันก็จะเป็นกากบาทสีแดงอย่างเงี้ยก็คือไม่ผ่านนะครับ แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับก็ต้องตรงเหมือนกันนะครับถ้าถ่ายเอียงแบบนี้ก็ไม่ผ่านนะครับจากนั้นก็กดบันทึกนะครับโอเคเรามีเรียบร้อยเราก็คลิกที่ตรงนี้เลยครับเห็นไหม สัญลักษณ์นี้ก็คือให้เราอัปโหลดนะครับ เราก็คลิกตรงนี้เลยจึง แล้วก็ไปที่อ่าสำหรับคนที่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับก็สามารถกดที่กล้องแล้วก็ถ่ายโดยตรงได้เลยแต่เราควรจะถ่ายไว้ดีกว่าเพราะว่ามันจะชัดนะครับแล้วก็มันจะไม่เบี้ยวนะ เราก็ไปที่แกลเลอรี่ของเรานะครับที่เราถ่ายไว้เมื่อตะกี้นะครับ แล้วก็ไปที่คลังภาพ อ่าก็คือตัวนี้นะครับรูปบัตรประชาชนเรา ดูเหมือนมันจะเอียงนิดนึงนะ อ่าลองดูก่อนว่ามันจะผ่านไหม นะครับ remove ก็คือเอาออกนะครับถ่ายใหม่ อ่าเราถ่ายไว้เยอะอยู่เดี๋ยวลองรูป รูปใหม่ก็ได้รูปที่มันตรงชมก็ถ่ายเผื่อไว้ก็ได้นะครับว่า เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ตรงเนี่ยมันก็จะไม่ให้ผ่านอันนี้น่าจะผ่านที่สุดแล้วเนาะ แล้วก็มาที่บัญชีธนาคารนะครับข้างล่างเนี่ยเลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์อัปโหลดเหมือนกันนะครับอัปโหลดก็คือเอารูปเข้าระบบนะครับดาวน์โหลดก็คือเอารูปออกจากระบบนะครับ ออกจาก ที่อื่นก็ได้นะครับคำว่าดาวน์โหลดอัปโหลดก็คือเอารูปเข้านะครับ คลิกตรงนี้เลย ไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับไปที่คลังภาพหรือแกลเลอรี่ของเรานั่นแหละ สำเนาบัตรสำเนา book bank หรือว่าธนาคารนะครับ นี่ครับ เมื่อเราได้แบบนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นบัตรประชาชนข้างล่างก็จะเป็น book bank เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างนะครับเห็นปุ่มสีเขียวไหมเนี่ย เขาบอกว่าบันทึก บันทึกกับยกเลิกนะครับถ้าสมมติว่าเราเข้า เรามั่นใจว่าเรียบร้อยแล้วนะครับรูปไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถูกต้องดูชื่อแล้วถูกตรงกับเราแน่นอนนะครับกดบันทึกเลยครับตรงนี้ อันนี้อยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับของแต่ละท่านนะครับถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตช้ามันจะ อัพขึ้นไม่ได้ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วมันจะอัพโหลด เสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะครับ อืมมันขึ้นมาแบบนี้ก็คือ ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่เรียบร้อยเราก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่ง วิธีตรวจสอบว่าเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับเรามาดูที่ตรงนี้นะ หรือออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้ครับ ออกแล้วก็เข้าใหม่ออกจากแอปนะ แล้วเข้า S Shop GENIX ใหม่ แล้วก็เข้าสู่ระบบผ่านเว็บเหมือนเดิม อืม ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า เอกสารเราเข้าไปเรียบร้อยนะครับ รอดำเนินการนะครับ แต่ถ้าบอกว่ารอส่งเอกสารแสดงว่าเรายังอัปโหลดไม่สำเร็จนะครับ อันนี้ก็คืออัพอัปโหลดสำเร็จแล้ว แต่ว่ารอเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะครับ ถ้าตรวจสอบเรียบร้อยก็จะเป็นสีเขียวก็แสดงว่าผ่าน
หลังจากอัปโหลดรูปบัตรประชาชนกับ สมุดบัญชีธนาคารเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวก็คือ อา มาที่ บัญชีของเรานะครับ บัญชีรูปคนเล็กๆด้านล่างนี้นะ เราก็มาที่รูปดินสอด้านบน ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่ ข้อมูลส่วนตัว ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะ ต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะครับ นี่ที่เห็น ดอกจันสีแดงๆนี้ต้องใส่ให้ครบทุกช่อง จากนั้นก็มากดบันทึกข้างล่างนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ พอกดบันทึกข้างล่างก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการอัปโหลดเอกสารมีแค่นี้ครับ แล้วก็รอดูว่า ตรวจสอบอีกทีนึงว่า เราทำถูกต้องไหม ถ้าเกิดถูกต้องก็คือ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ เปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวครบถ้วนนะครับ
นะครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับการอัปโหลดเอกสารนะครับ ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากสมัครธุรกิจอะไรเกี่ยวกับ Shop GENIX นะครับ อยากมีรายได้ จากรายจ่ายนะครับ ก็สามารถสมัครได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ มีห้องสอน งานนะครับ ตัวต่อตัวนะครับ สอนใน ไลน์นะครับ เปิดหน้าจอแชร์หน้าจอสอนจับมือสอนเลยนะครับ สามารถ เข้ามาในกลุ่มของพวกเราได้นะครับ ก็ใครส่งลิงก์วิดีโอนี้ให้ท่านก็สมัครกับท่านนั้นนะครับ ก็จะมีรหัส ผู้แนะนำให้นะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
จะดีแค่ไหน ถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆ จากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้ จากการใช้จ่ายของคุณ ไม่ว่าจะช้อปปิ้ง จองโรงแรม ร้านอาหาร ตั๋วเครื่องบิน จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ หรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไป จะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันที กับสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ ด้วยแอป Shop GENIX แอปแรกและแอปเดียวในประเทศไทย ธุรกิจแนวใหม่เพิ่งเปิดตัวมาเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้จ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียว สมัครง่ายเพียงกรอกข้อมูลยืนยัน โอ ที พี และดาวน์โหลดแอป เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างรายได้ง่ายๆ กับมิติใหม่ของการสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดด้วย Shop GENIX สนใจรีบสมัครมาเป็นต้นสายธุรกิจกับเราได้เลย สมัครฟรี